มาครับ มาต่อกันหน่อย พี่รับ add เฟซผมหน่อยจีได้ครับน้องโมดเดี๋ยวไงพิมพ์ชื่อเฟซน้องโมดไปนะ พี่รับเฟซนะครับผม พิมพ์ชื่อเฟซไปด้วยเด้อ มาครับมา ขอบคุณสำหรับ follow ครับฟูโตอีสปอร์ตครับผมขอบคุณมากๆครับ บาชิเลียจะเดือดหรือเปล่าครับรอบนี้ครับโอ้โหเป็นMG ไซน้อยครับ MG โดดดึบครับบัวแกล้งบ้าครับแล้วก็ เมลิโอดัสครับ168ครับ มาเกมนี้ครับโดดลงมาที่ น่าจะฝั่งโลงหินอ่อนนะYLG ครับ บ้านเล็กบ้านน้อยโซนทุ่งหญ้าครับ ฟรีดอมครับ รอบนี้มาทางแยกนะ สำหรับฟรีดอมครับ เดี๋ยวตาเอ็กครับทางเอลวีใกล้ๆฟรีดอมครับ ยังไงดีครับตรงนี้ครับ ได้หวดกันแน่นอนครับเดี๋ยวขอดูเช็คทางด้านอื่นกันหน่อยครับเซเวียครับเซนทันครับ ไม่ใช่เซเวีย108นะสล็อตของเซเวียครับ เฮมเบอร์เลอร์เกมเมอร์เล่นแปลกครับ โอ้โหมาเกาะกลางน้ำไปนะแล้วก็ XXL for Team ครับอยู่ที่ลงเลื่อยครับ ฟูโตะหน่วยดับเพลิงไซเบอร์ วิไซเบอร์มาบาชิเลียเก็บนี้ครับ NSC โอ้เล่นแยก แล้ว12เป็น หลงรักเด็กป .4 ครับ เฮ้ยมีโบกมือเล็กน้อย <laughs> มีโบกไม้โบกมือครับ กลับไปดูฟรีดอมกันหน่อยธีรศักดิ์สุขชูศรีได้เลยครับน้องโมดเดี๋ยวพี่ลง stream พี่รับให้นะครับผม ได้เลยได้เลย ถ้าพิมพ์บอกเดี๋ยวไงจะรับให้นะครับเพราะว่าบางทีแบบ พี่ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างไงแล้วเหมือนจุกกู้จะโดนไปก่อนครับตรงนี้ครับ เอ้าโดนยังไงครับจุกกู้ เดี๋ยวตาเอ็กกับฟรีดอมนี่จะหวดกันหรือเปล่าครับฟรีดอมเหมือนโอ้โหจะถอยมาฝั่งนี้ครับลงหินอ่อนครับ จะเจอกับMG หรือเปล่า ใช่ไหม มีเบอร์4ที่อยู่ใกล้นะครับเป็น เมลิโอดัสครับตอนนี้โดนต่อไปแล้วครึ่งหลอดครับเกือบครึ่งหลอดครับโอ้โหแล้วนี่ครึ่งหลอดแน่นอนครับ โอ้โหพ่อหนุ่มชุดเขียวครับ น่าจะเป็นฟรีดอมที่ดันมาเจอนะโอ้โหแล้วต่อครับบูโน่เอาแน่บอกเลยแล้วกลางไอ้วอลครับ เดี๋ยวจะยัดเลยหรือเปล่าครับบูโน่ครับ เพื่อนอยู่ไกลนะไม่ได้ตามนะจะเป็นช็อต 1-1 นะครับอย่างนี้ แล้วสแปมไอวอลไปก่อนครับ P90 เอาแล้วหนีไปทางนู้นเอ้ยต้นไม้วิ่ง <laughs> ต้นไม้วิ่งได้ แล้วตามครับตามสุดครับบูโน่ เป็นยอมใจครับมากับบูโน่ตรงนี้ครับ แล้วจะเอาเยอะเอาสุดครับบูโน่ ยังไม่เจอครับโอ้โหแล้วโซโลโดนยิงจากไหนครับ มาดูทางด้าน MG กันหน่อยครับ แล้วไซเบอร์ไปเก็บโอ้ โหดทีมครับหลงรักเด็กป.4 ครับโอ้โหแล้ว เมริโอดัสบอกว่ายิงไม่พักยิงไม่เลิกโอ้โหแล้วโดนอย่างนี้โอ้ย ไม่มียาจะพันแล้วเมริโอดัสบอกโอ้โหเรียบร้อยครับ จนได้ครับแล้วน่าจะโดนซ้ำโดยบูโน่ครับ เหลือกัน3คนครับสำหรับ MG โอ้ฟรีดอมนี่ไล่สุดจริงครับ แล้ววงมันค่อนข้างกลางแบบครับ วงแรกนะ เดลต้าเอ็กครับ อุ้ยขึ้นไปบนแล้วนะ ไม่ได้ขึ้นไปบนเลย ออกขวาครับเข้าขอบวงตรงๆมาเลยสำหรับเดลต้าเอ็ก108ครับสล็อตของเซเวียครับ มูฟเข้ามาด้านใต้ของบาชิเลียครับ มาเลยเกมเมอร์ครับ มาดูแชมป์ 2 เกมแรกของเราแล้วฟูโตะครับ โอ้โห double แชมป์ครับฟูโตะวันนี้เอาจัดๆครับบอกเลย ไซเบอร์ครับ หายไปแค่ทีมเดียวนะ ตอนนี้ครับเป็นหลงรักเด็กป.4 ครับโอ้โหเกมไว ทุกรอบเลยนะ โอ้โหเน้นไฟหรือเปล่าครับสำหรับ หลงรักเด็กป.4 ครับ ฟรีดอมครับขยับเข้าวงจะข้ามไปฝั่งบาชิเลียเลยหรือเปล่าครับอย่างนี้ แค่โซโลนะที่มีรถนะครับ เอาแล้วเหมือน108ครับจะเจอใครครับตรงนี้ โอเว่น แต่น่าจะใกล้กับฟรีดอมนะเมื่อกี้ฟรีดอมก็บูปลายนี้นะครับ ยิงหยอกหยอกครับโอเว่น เอาแล้วโดนสวน คันแล้วสวนคืนไป1เมตร เอาแล้วเป็น NSC ไปเก็บ YLG มา2คนครับโอ้โหเหลือ2คนเท่านั้นครับ ตรงนี้แล้ว CU ค่อนข้างเจ็บหนักครับโอ้โหจอแดนอยู่ไหนจอแดนวิ่งอ้อมอยู่ครับตรงนี้แล้วเอา ได้มา2ครับเหลืออีก2หรือเปล่า เอาแล้วออนไฟไปเก็บ XL Fortune ครับตรงนี้ครับ NSC Sunday โอ้โหอย่างนี้น่าจะไปครับ น่าจะแต่ใจยังสู้ครับ เราขึ้นหอคอยไปแล้วครับแล้วโอ้โหฟูโตไปเก็บ XXL for Team ครับหมดทีมครับฟูโตเอาอีกแล้วครับ โอ้แล้วไม่เสียใครด้วยครับชูเค37ขึ้นมาได้ครับ อุ้ยฟูโตวันนี้ครับโอ้โหเกินครับเกินเรื่องครับ โอ้ YLG ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับขึ้นมาแคมป์ตรงนี้ครับไม่ได้ไล่NSC ครับ ฟรีดอมครับ น่าจะเล่นกันวงหลังๆนะตอนนี้ส่วนใหญ่หาพื้นที่เล่นหาพื้นที่แคมป์กันอยู่ครับ ไซเบอร์ทีนี้เงียบมากเลยนะ โอ้โหความร้อนแรงหายไปไหนหมดครับสำหรับไซเบอร์ครับ ช่วงอาทิตย์แรกๆนี่เอาจัดๆ หายกันไป2ทีมเท่านั้นครับตอนนี้ครับแล้ววงกำลังจะอัปเดตเข้ากลางอีกแล้วครับบาชิเลียตรงกลางเน้นๆครับบอกเลย ต่อครับขับหาพื้นที่เล่น เงียบๆนะ เงียบจัดเลยเพราะส่วนใหญ่แคมป์กันอยู่ครับ แล้วอยู่ในวงกันหมดบอกเลยว่าเหงาเหงา เหงาแน่นอน โอ้โห อีกนานครับกว่าจะได้ปะทะกันผมว่า แล้ว MG ครับหมูข้ามสะพานกันมาตรงนี้ครับเล่นกันที่ขอบวงนะ โดดดึบครับกับไซน้อยครับ แกงบ้านนี่ตามมาที่หลังนะยังอยู่บนสะพานอยู่เลย น่าจะวงหน้าเพราะว่าตอนนี้อยู่ในวงกันหมดเลย เหงาจัด แล้วพิวนูบขึ้นไปทำอะไรบนนี้ครับเนี่ย ซันเดย์ครับเหลือคนเดียวครับโอ้โหเหงากันไป ต้องรอวงนี้ประกบอ่ะผมว่าถึงจะได้หวดกันนะ หลายๆทีมไม่ขยับนะครับมีพื้นที่เล่นครับ ผมขอดูที่ฟูโตะนะครับฟูโตะวันนี้มาแรงจริงๆครับ ระหว่างรอนะดูฟูโตะไปก่อนนะครับ โคตรจะเหงา ไม่มีใครหวดกันเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มองไม่เห็นเลยแสนดีอยู่ไหนวะครับเนี่ย อ้าว ลุกวิ่งเฉย แล้ววงอัปเดตไปหาขึ้นทุ่งหญ้าไป โอ้โหเข้าบาชิเลียครับบอกเลยเหงาต่อ บอกเลยว่าเหงาต่อ โอ้โห เข้าบาชิเลียไปอีกครับ108ยังอยู่ในวงครับ EG อยู่ในวงครับฟูโตะอยู่ขอบวงไซเบอร์อยู่กลางวงครับ โอ้ ซันเดย์ครับคนเดียวเหงาเหงาของ NSC แล้วมีเสียงปืนจากใครครับ เอาแล้ววิวดูฟครับโอ้ พอดุบนหลังคาครับล่วงครับตรงนี้แล้วโดนสามเรียบร้อยเป็นฟิกเซอร์ครับแล้วลิทก็โดนอีกหนึ่งยังไงเด แล้วโดนซ้ำจากเกมจากเลเจนด์ครับ เอาแล้วครับเริ่มครับ เหงามานานครับเดี๋ยวเอ็กเปิดไป2เรามาเล่นไฮกราวตรงนี้สวยครับเดี๋ยวเอ็กครับ MG ก็ยังไม่ได้ขยับเข้าวงกันมาครับจะเข้าลายซ้ายบนจะโล่งหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ โดดดึบ ซ้ายน้อยครับแล้วก็แกล้งบ้าครับ ILG ก็กำลังไหลเข้าวงกันมาครับตรงนี้ ฟรีดอมนี่เอาแบ็กโดนไปแล้วครับ โอ้ฟรีดอมโดนดักหน้าวงหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอ้โหโดนกดไปยอมใจ หายไปครึ่งหลอดครับ โอ้แล้วโดนหนักครับบูโน่ก็โดนครับโอ้ฟรีดอมมีปัญหาแล้วครับอย่างนี้ เหลือยอมใจคนเดียวครับโอ้ไม่ดีนะครับฟรีดอมครับ โดนฟูโตะดักหรือเปล่าแล้วเข้ามายัดอย่างอยู่จิตใจทำด้วยอะไรครับฟูโตะครับโอ้โหปิดฟรีดอมก็ออกจากเกมครับ อุ้ยเคน37มายัดกับออนไฟอย่างนี้เลยครับโอ้โห เครื่องกำลังติดหรือเปล่าฟูโตะแล้วไซเบอร์ครับไปได้เพิ่มมาอีก1 kill ครับ โอ้ไซเบอร์ตอนนี้ก็เริ่มมาครับ5 kill เข้าไปแล้วครับ ลิสนะเป็นลิสที่โดมแล้วฟิกเซอร์ไปเก็บแกล้งบ้าครับเอา MG เหลือทรายน้อยคนเดียวครับแล้วโดนกดไปจากไกลๆไหวไหมครับทรายน้อยอย่างนี้โอ้โหกายวอลมาก่อน โอ้โหแล้วมีตามมาอีกครับเป็นฟิกเซอร์ครับ ปิด MG ครับออกจากเกมครับตอนนี้เหลือกัน21คนครับโอ้โหแล้ววงหน้านี่อย่างเล็กเลยนะ108มีลุ้นครับเกมนี้ครับโอ้โหยังอยู่ในวงกันอยู่ด้วย มีทีมไหนเคยทำ3แชมป์ที่เคยทำนะครับทำได้ที่เป็นบูม MG ครับ เคยทำมาใน week แรกๆนะ น้องโมดนะครับเป็นบูม MG นะครับ ที่ทำคนเดียว3แชมป์แล้วไซเบอร์พี่ก็ไปเก็บลูกกันบีจากเดลต้าเอ็กครับ ตอนนี้เดลต้าเอ็กก็มีปะทะแล้วครับแล้วไปดูไซเบอร์กันหน่อยครับ ไซเบอร์พี่กอบน้องอยู่แล้วซีโฟดีจะสวนครับไอ้หนุ่ม วัวตรงนี้ก็ไปรอตอนนี้เหลือพี่สตอมคนเดียวสตอมกระโดดยิงแต่ไอวอลมาติดไอวอลมาติดแล้ววงมาเจ็บไม่รอดครับโอ้โหเป็น108ครับมาแจมครับตรงนี้ เดลต้าเอ็กก็เหลือฟิกเซอร์คนเดียวครับ โอ้ฟิกเซอร์จะออกยังไงครับโอ้โหแล้วตรงนี้ฟรีๆหรือเปล่าฟิกเซอร์บอกขอหน่อยเอาไป แล้วจะตามเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยไปดีจีครับเอ้า1แถม1เฉยเลยครับฟิกเซอร์บอกงง โอ้โห ยืนนิ่งๆแบบนี้ก็ยิ้มหวานครับฟิกเซอร์บอกครับ เหลือแค่11คนเท่านั้นครับตอนนี้ครับ2 1 4 4ครับ ฟูโตะมาดีครับพูดถึงก็โดนปั๊บครับเรียบร้อยครับแล้วสวนไป2 เมตรครับ แซลมอนนี่มัน โอ้โหเอาจัดครับ หัวเน้นๆหัวทุกเม็ด แล้วชัดอัพชุบขึ้นมาได้แล้วเป็นออนไฟกับชัดอัพครับที่ล่วงไปครับตอนนี้เหลือแค่2คนครับแซลมอนกับ KN37 แล้วแฝงปิดชัดอัพไปได้แล้วตอนนี้โอ้ K37 จะอ้อมวงแต่ก็ไม่ไหวครับเหลือแซลมอนคนเดียวแซลมอนโคตรเก็บบอกเลยแล้วจะสามแซลมอนโอ้โหพันยาก่อนไหมลูก โอ้วงเจ็บแซลมอนไม่น่ารอดครับโอ้โหตายวงครับตอนนี้เหลือกัน4คน3คน2ต่อ1 YLG ก็เหลือคนเดียวครับโอ้โหน็อกอยู่นะแต่ดึงมาได้ไม่ยากครับ แฟง WK ครับคนเดียวครับกับ YLG 2 คนครับ1ต่อ2ครับ1จะลุม2หรือเปล่ายังไงดีครับแฟง แล้วแฟงฉีกซ้ายมาโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดแล้วสวนไปตรงนี้โคตรเจ็บบอกเลยเอาแล้วจะพันยาเอา ไม่รอดครับเป็น YLG ครับ ปิดแชมป์เกมสุดท้ายมาได้ครับโอ้โหเมื่อกี้เหมือนหน้าจอหลอนหรือเปล่าครับของแฟงนะอยู่ดีเงยหน้าเฉยครับ ยังพันยาอยู่เลยนะเมื่อกี้ครับ เป็น YLG ครับปิดแชมป์เกมสุดท้ายไปได้ครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ สล็อตของ DLMG นะ โอ้โหเก็บไปทั้งหมด7 kill ครับ ที่2เป็น108ครับสล็อตของเซเวียครับเก็บไปทั้งหมด6 kill ที่3เป็นเดลต้าเอ็กครับโอ้โหฟิกเซอร์คนเดียว6 kill ครับเก็บไปทั้งหมด8ครับเดลต้าเอ็ก ที่4เป็นฟูโตะครับมาดีนะฟูโตะเกมนี้ครับแต่ว่า ทำที่มันแชมป์ไม่ได้นะวันนี้ครับโอ้โหไม่เป็นไรครับแต่ว่าวันนี้กอบโกยคะแนนไปได้เยอะมากครับสำหรับฟูโตะครับเก็บไปทั้งหมด7 kill ครับ ที่5เป็น EG มอเตอร์เกมเมอร์ครับไม่ได้ kill ครับ6เป็น NSC ครับได้มา2 kill 7เป็นไซเบอร์ครับได้มาทั้งหมด6 kill ครับ8เป็น MG ครับไม่ได้ kill ครับเกมนี้ครับ